สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน ช่วงนี้เราต้องเรียนออนไลน์กันก่อนนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจศึกษาและทำงานส่งให้ครบทุกครั้งนะครับ ครูขอให้นักเรียนทำงานลงในสมุดครับ เพราะเมื่อมาโรงเรียนครูจะตรวจงานทั้งหมดครับ ครั้งนี้เราจะเรียนกันในเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์กันนะครับ มนุษย์เรามีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันตามช่วงวัยต่างๆและจะเป็นไปตามวงจรชีวิตได้แก่การเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย วงจรชีวิตของมนุษย์ การเกิด วงจรชีวิตมนุษย์เราจะเริ่มต้นจากการเกิด อยู่ในครรภ์ของมารดา นานประมาณเก้าเดือนจึงคลอดออกมาเป็นทารก การแก่ หลังจากที่คลอดออกมาเป็นทารกแล้วจะมีการเจริญเติบโตไปตามวัย จนถึงวัยสูงอายุหรือคนแก่ การเจ็บ การเจ็บเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัยอายุ ซึ่งการเจ็บนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ เมื่อร่างกายเจ็บป่วยและไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ก็อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในที่สุด การตายเป็นการสิ้นสุดชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นการสิ้นสุดวงจรของชีวิตมนุษย์ครับ งานในครั้งนี้ให้นักเรียนเขียนแผนภาพวงจรชีวิตของมนุษย์ส่งครูนะครับ แล้วอย่าลืมว่าต้องทำลงในสมุดและเขียนชื่อด้วยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน